MT อัปเดตประจำวันที่ 26 สิงหาคมนี้ค่ะ พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาดูโครงการ Management Trainee ที่กำลัง process อยู่ว่าใครกำลังถึงไหนแล้วบ้าง เริ่มจากโครงการแรก Central Associate Management Trainee ของ Central Associate ซึ่งวางการจ่าย 50K บวกบวกล่าสุดวันที่ 19 20 21 และ 25 เพิ่งจะคัดเลือกรอบ Assessment ไป ซึ่งจริงๆ ปีนี้มีการปรับเปลี่ยน process ปกติการทำ Assessment จะมีการทำงานกลุ่มแล้วก็การทำงานเดี่ยว สุดท้ายถ้าใครผ่าน จะได้ไปต่อรอบ Final Interview ซึ่งปีนี้พี่ลักษณ์แปลกใจมากเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง process อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เขาคัดช้ากว่าเดิมเลยทำให้เขาปรับให้การทำงานกลุ่มตอนเช้าและตอนบ่ายคือการสัมภาษณ์เลย ซึ่งพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจเลยว่าอันนี้เรียกว่า final แล้วหรือยัง เพราะถ้า final แล้วแปลว่าหลังจากนี้ประมาณ 1-2 สัปดาห์เขาน่าจะประกาศผล ในขณะที่ถ้าหากว่าเขาตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมี final interview อีกหนึ่งรอบกับทางผู้บริหารเนี่ย อันนี้อาจจะต้องแจ้งผลเราภายในต้นเดือนกันยาเช่นเดียวกัน พี่ลักษณ์คิดว่าใดๆของ Central Associate จะรู้ผลว่าตกลงจบ final แล้วหรือต้องมี final อีกรอบหนึ่งคิดว่าได้รอประมาณ 1-2 สัปดาห์ ช้าสุดไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนกันยาน่าจะทราบผลแล้ว นี่คือ Central Associate ไปต่อโครงการที่ 2 ค่ะ เป็น Management Trainee ของ Samsung TSE Flip ซึ่งวางการจ่าย 50K บวกเช่นเดียวกัน Samsung TSE Flip ตอนนี้ถ้าตามกำหนดการเขากำลังทำ Final Interview กันอยู่ ซึ่งพี่ลักษณ์คิดว่าใดๆ Samsung น่าจบทุก process ในเดือนกันยาน่าจะประกาศผลคนที่ผ่านทั้งหมดแล้ว ในขณะที่อันที่ 3 ม Management Trainee ม Management Trainee เป็นของเซ็นทรัลเขากำลังจะเรียกพวกเราเข้า Assessment แต่ยัง Final วันไม่ได้ ซึ่งพี่ลักษณ์คิดว่าเขาจะแจ้งวัน Final หลังจากทำ Central Associate เสร็จ นั่นแปลว่าอะไร ในสัปดาห์ที่เป็นสิ้นเดือนนี้อาจต้องรอเขาโทร call กลับมานะว่าจะให้ไป Assessment เป็นวันไหนกันแน่ใดๆคิดว่าของตัวมอเนี่ยยังคงจะ process ไปอีกสักประมาณเดือนกันยาถึงจะจบนะ ของตัวมอจะเป็นประมาณนี้ ไปต่ออันที่ 4 โครงการของ AIS The Master AIS The Master เนี่ยเขากำลังทำในส่วนของสิ่งที่คือเขาเพิ่งจะทำ HR interview ไปในช่วงประมาณช่วงกลางเดือนเป็นต้นมาจนถึงรอบประมาณเนี้ย20 กว่าๆซึ่งในรอบถัดไปจะเป็นการ Final Interview ซึ่งใดๆพี่ลักษณ์คิดว่าในรอบสิ้นเดือนนี้ น่าจะมีการแจ้งผลคนผ่านในรอบที่เป็น HR แล้วเขาจะ process ต่อการทำ Final น่าจะเสร็จทั้งหมดนะ จบจริงๆ คิดว่าน่าจะจบที่ประมาณเดือนกันยายนไม่เกินกลางเดือน 5 โครงการ Management Trainee ของ Delta Delta FLP ปีนี้เป็นปีแรกที่พี่ลักษณ์เห็นเขาเปิดรับสมัคร แล้วก็เซอร์ไพรส์มากการสัมภาษณ์ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ คล้ายๆ FLP เลย ทีนี้ตอนนี้น้องๆกำลังยื่นคนที่ผ่านวันที่ Assessment เนี่ยเขากำลังยื่นว่าตัวเองอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ไป ประเด็นก็คือว่าพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะมี Final Interview อีกรอบไหม หรือจบ process แค่นี้ เพราะเกิดปกติอะ process ที่ต้องคุยเรื่องเงินเดือนอะมันไม่ใช่ process ของการที่อยู่ระหว่าง process ไง process มันต้องจบ Final แล้วถึงมาคุยเรื่องเงินเดือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาถามเรื่องเงินเดือนแล้วพี่ลักษณ์ก็เลยไม่แน่ใจว่าหรือเขาตัด Final Interview ออกหรือเปล่า เพราะในกำหนดการของ Delta จริงๆ มีเขียนว่าจะต้องมี Final Interview ด้วยในวันที่ไป Assessment แต่วัน Assessment ก็ไม่มีการที่มี Final Interview นั่นก็เลยไม่แน่ใจว่าใดๆ Delta ต้องรอ เขาแจ้งว่าในไม่เกินวันที่ 29 นี้จะรู้ผล ซึ่งอาจจะเป็นต้องรอลุ้นนะว่าเป็นผลว่าผ่านเลย หรือว่าเป็นผลว่าคุณจะต้อง final interview ต่อนั่นพี่ลักจะบอกว่าของเดลต้าเนี่ยต้องรอผลจริงๆคือวันที่ 29 จะรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง วันที่ 6 อันของที่ 6 ค่ะ โครงการ Management Trainee โครงการที่ 6 เป็น MT ของตัว Nestle Sales Nurturing Program วางการจ่ายค่อนข้างสูง ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งจะคัด HR interview จบไป ต้องรอว่าเขาจะประกาศผล คิดว่าสัปดาห์นี้สิ้นเดือนน่าจะต้องประกาศผลได้แล้วหรือช้าสุด ไม่เกินเดือนกันยาสัปดาห์ที่ 1 เพราะในช่วงกลางเดือนกันยายนประมาณวันที่ 15 หรือ 17 รอเขา final วันอีกทีนึงนะ เขาจะคัด assessment แล้วก็ final เลยของตัว Nestle จะเป็นแบบนี้นี่คือรอบสุดท้ายแล้วในรอบหน้า ให้นั้นเนสเล่กำลังอยู่ใน process ประมาณนี้ โครงการ Management Trainee โครงการที่ 7 ค่ะ เป็น Management Trainee ของ L'Oreal L'Oreal จริงถ้าตาม process วันที่ 28 ที่จะถึงนี้คือวันพรุ่งนี้คือวันที่เขาต้อง Final Assessment ใดๆพี่ลักจะบอกว่าคือจริงๆ ไม่มีนักเรียนในคลาสพี่ลักไปที่นี่นะ ทุกคนคือปกติมีคนมาปรึกษาพี่ลักฟรีเรื่อง L'Oreal กันเยอะมาก แต่ความแปลกก็คือน้อยมากที่จะมีคนที่แบบคิดว่าจะต้องไปจน long run จนสุด อันนี้คือสิ่งที่แปลกที่พี่ลักสังเกตเห็นนะ อาจจะเป็นเพราะว่า Management Trainee ของ L'Oreal ตอนเขาประกาศรับสมัครเขาเขียนไว้ว่าเขาจะคือพิจารณาเป็นพิเศษสำหรับคนที่เป็น intern ของตัวเองมาเลยทำให้พี่ลักรู้สึกว่าน้องๆจะถอดตัวเองออกมา คือคิดว่าไม่ได้ตั้งความหวังกับการไปที่นี่ ก็เลยกลายเป็นว่าในเรื่องของการที่จะ all in ไปที่นี่พี่ลักยังมองไม่เห็นใครที่กำลังไปได้ถึงตรงนั้นไม่แปลว่าอะไร แปลว่า L'Oreal จริงๆเขาน่าจะกำลัง process วันที่ 28 นี้ อันนี้พี่ลักเดาตาม process ของเขานะ แต่ใดคิดว่า L'Oreal จริงๆ ถ้าเขาจะบูมมากๆเลยนะ ถ้าเขาตัดคำว่าจะ prefer ยิ่งขึ้นจะดียิ่งขึ้น ถ้าคุณจบ intern จากเราเคยเป็น intern กับเราจะพิจารณาเป็นพิเศษ ถ้าเขาตัดคำนี้ออกนะ พี่ลักเชื่อว่าน้องๆจำนวนมาก คนที่มีความสามารถในการแข่งขันมากมาย จะสมัคร แล้วก็อยากที่จะ all in มากๆ เพื่อจะไปที่นี่ แต่ปีนี้อ่ะก็ยังเป็นเหมือนปีที่แล้ว คือน้องๆก็ยังรู้สึกว่ากระหนึ่งใจอ่ะซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใดๆถ้าตาม process นะ 28 นี้เขาน่าจะ final assessment ไปต่อโครงการ Management Trainee โครงการที่ 8 เป็นของ Rock Group Rock Group เนี่ยเปิดรับ Management Trainee Rock Next Gen ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะคือตอนนี้เขาเริ่มช่วงประมาณวันที่ 20 เนี่ยเขาเริ่มทยอย Final Interview การสัมภาษณ์อยู่ โดยพี่ลักเดาว่าภายในสิ้นเดือนนี้จริงๆ เขาควรจะต้องแจ้งผลการผ่านแล้ว เพราะจริงๆ Rock Group ก็ค่อนข้างมายาวนานแล้วล่ะ เดานะว่าปลายเดือนนี้น่าจะแจ้งผลแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นคนผ่าน Final Interview ซึ่งของ Rock Next Gen จริงๆ โครงการของเขาตั้งใจปั้นเด็กรุ่นใหม่เพื่อเป็น director ด้วยซ้ำอันนี้คือดีนะเขายอมรับพวกเราที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เพื่อโตไปเป็น director น้อยมาก MT ที่ตั้งใจปั้นพวกเราเพื่อไปถึงตรงนั้นวันนี้คือสิ่งที่ถ้าปีหน้ามาได้พี่ลักก็จะเชียร์คนไป Rock Next Gen นะเพราะโครงการเขาวาง career path ค่อนข้างที่จะไปได้ไกล นี่คือโครงการที่ 8 โครงการ Management Trainee โครงการที่ 9 ค่ะที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่คือ Oppy Oppy เปิดรับ 3 โครงการตอนนี้ FLP GDP ทยอยส่งข้อสอบมาแล้ว ซึ่งข้อสอบของเขาปีนี้มีการปรับเปลี่ยนมีทั้งหมด 3 part คือ numerical 20 ข้อ คือตัว logical 10 ข้อ แล้วก็ integrated อีก 10 ข้อรวมเป็น 40 ข้อ เวลาคิดว่ายังเหมือนเดิมคือ 1 ชั่วโมง ซึ่งเราต้องสามารถ manage เวลาเองในการทำเราต้องทำให้ถูกได้เยอะๆด้วยนะ ว่านี่คือของ Oppi กำลังทำ process นี้ใครไปเอง สามารถใช้เซตหนังสือส่วนใครที่บอกว่าอยากจะเรียนที่เป็นคลาสสอนสดจะมี 2 day สำหรับฝึกทำข้อสอบมีนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าจะ all in ไปเข้า MT หลายโครงการอยู่แล้ว ไม่ไปปลีกย่อยหลายวันพี่ลักเอา 7 day ไปเลย อันนี้คนที่จะไปที่นี่แนะนำว่า TikTok e-commerce ส้มถูกปะแนะนำให้ all in กับคลาสที่เป็น 7 day หรือ 10 day ถ้าหากว่าเราจบไม่ตรงสาย นี่คือของตัว Oppi โครงการที่ 9กำลัง process อยู่ 10 โครงการ Management Trainee ของ TokTok TokTok กำลังรับสมัคร ซึ่งเขาจะเริ่มทำข้อสอบคือเดือนกันยายน คือใครจะไป 2 โครงการนี้สาย e-commerce ถ้าคุณได้งานในรอบปีนี้ จะได้เริ่มงานจริงคือปีหน้าช่วงเดือนกรกฎาคม อันนี้คือดีมากนะ หลังจากคุณได้งานคุณมีเวลาไปบางคนไปต่างประเทศบางคนไปเที่ยวเนาะมีเวลาประมาณ 6 เดือนอ่ะในการที่เราสามารถยังสนุกกับชีวิตได้อยู่เพราะฉะนั้นพี่ลักมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเผลอๆเราได้งานก่อนจบด้วยซ้ำสำหรับใครที่ยังเรียนไม่จบก็สมัครได้ เพราะฉะนั้นนี่คือของตัว TokTok โครงการที่ 10 โครงการที่ 11 ค่ะ โครงการ Management Trainee ของตัว Shell Graduate Program กลับมาเปิดรับรอบสุดท้ายของปีนี้แล้ว ซึ่งคนที่จะสมัครเข้าไปต้องสามารถเริ่มงานได้ในเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน การคัดเลือกของที่นี่มี 3 process 1 การทำ AI interview ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำอยู่ ถ้าผ่านจะได้ไปต่อในการสัมภาษณ์ที่เป็นการนัด อาจจะเป็นการ phone call หรือ Microsoft Teams และสุดท้ายจะเป็นการ Final Interview ทำเคสเดี่ยวแล้วก็สัมภาษณ์ ซึ่งของที่นี่ของ Shell ใครไปทุกอย่างใช้ระบบออนไลน์หมดแปลว่าอะไร อยู่ต่างประเทศทั่วโลกสมัครได้หมดเลย เช่น หนูอยู่โทไอหนูอยู่ต่างประเทศพี่รักหนูจบโทในเดือนประมาณกันยายนอ่านอันนี้ทันเริ่มงานทันก็มาได้เลยถือว่าเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่า นี่คือ Shell ที่กำลัง process การคัดเลือกอยู่ 12 โครงการ Management Trainee ของ FLP CPF Makro Lotus และรวมไปถึงโครงการ CPALL New Gen จริงๆ FLP มีการ process ทุกเดือน และทยอย process เรื่อยๆ ส่วน CPALL New Gen เขากำลังจะปิดรับสมัครแล้วนะ ถ้าใครสนใจสมัครเข้าไปได้เลย process ของที่นี่ปกติ assessment เพียงแค่วันเดียวก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราว่าอยากจะโตกับสายงานประมาณไหนเลือกเอา เพราะมันเลือกได้แค่1โครงการนะ นี่คือ FLP และไปรวมไปถึง CPALL New Gen โครงการที่ 13 ค่ะ พี่ลักแยกไว้เป็น Management Trainee หมวดอื่นๆคำว่าหมวดอื่นคืออะไร มันมีหลายโครงการไง เช่น Adecco หรือว่า Management Trainee สาย Banking Adecco ตอนนี้จริงๆ ถ้าเขากำลังจะปิดรับสมัครนะ Adecco รับ Management Trainee สาย Recruitment ซึ่งเราต้องไปทำอารมณ์แบบเป็นสายหน้าบ้าน ไปทั้งหาบริษัทที่จะมารับสมัครหางานกับเรา และต้องหาผู้สมัครให้เขาด้วย คืองานจะได้ทุกอย่าง เราจะได้ทักษะในการเจรจาต่อรองที่สูงมาก และสำคัญงานประเภทนี้มักจะมี incentive ซึ่งจริงๆ ค่าเฉลี่ยของรายรับของคนกลุ่มนี้จริงๆนะ มันคือจริงๆนะ เอาค่าเฉลี่ยของคนที่เป็นสาย hunter มีเขารับค่าเฉลี่ยที่ประมาณแสนกว่าบาทอยู่แล้ว แต่ประเด็นที่รักจะบอกว่าอันนี้อาจจะพูดไม่ได้เนี่ยต้องตัดออก ซึ่งรักจะบอกว่าเขารับเยอะเนอะเขารับประมาณ 100K บวกอยู่แล้ว แต่ใดคิดว่า base ที่นี่ให้ประมาณในที่เขารับสมัครนะเขาเขียนไว้ว่าประมาณเขาวาง position ไว้ประมาณ 50K บวกได้พี่รักคิดว่าถ้ารวม incentive ต่อให้เราเพิ่งจะทำใหม่ก็คิดว่าอยู่ใน range ประมาณ 50-100K นี่คือ Adecco ส่วนอีกหนึ่งโครงการค่ะเป็นของสาย Banking คือ Tisco ก็ Tisco กำลัง process เรื่อยๆ ซึ่ง Tisco รับแค่คนที่จบโทเท่านั้น การคัดเลือกไปสอบที่หน้างานแล้วก็สัมภาษณ์ประมาณ 2 รอบ ในขณะที่อีกโครงการหนึ่งเป็นเงินเทอร์โบ เงินเทอร์โบเนี่ยรับพวกเราเพื่อไปเป็นหัวกะทิที่อยู่ข้างใกล้ชิด CEO ซึ่งเขาวางการจ่าย 35-50K โดยพี่ลักษณ์จะบอกว่าเขาค่อนข้างรับมายาวนาน แปลว่าอะไรกระบวนการคัดเลือกปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วคัดแบบใหญ่ มีการ open house ใหญ่โต แต่ปีนี้ไม่มี ปีนี้เขาคัดแยกเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปที่นี่จะมีการให้ทำข้อสอบออนไลน์ assessment ถ้าสอบผ่านก็จะได้ไปต่อในการคัดเลือกสัมภาษณ์ ซึ่งจะได้สัมภาษณ์กับทาง CEO เลยนะ จะเป็นลักษณะนี้ทำให้ลักษณ์จะบอกว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลโครงการ Management Trainee พี่ลักษณ์scope มาทั้งหมด 13 กลุ่มโครงการ เพราะอันสุดท้ายมันมีหลายโครงการ แต่พี่ลักษณ์ใส่เป็น 3 โครงการใน 1 หมวด เพราะว่ามันเป็นโครงการอื่นๆ ซึ่งเวลาไปจะสมัครโครงการไหนก็แล้วแต่ process มันกำลังคัดเลือกอยู่นะ ใดๆพี่ลักษณ์จะบอกว่าเวลาเราจะไปโครงการ management trainee หากว่าเหลือแค่ประมาณไม่กี่รอบนะ เช่นพี่ลักษณ์หนูเหลือแค่ final interview ถ้าจะเตรียมความพร้อมยังเตรียมได้อยู่ เตรียมยังไงได้บ้าง ถ้าเราจะ all in จะมี one day final interview ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักษณ์หนูอยากจะน็อกน้ำได้มากกว่านั้น ก็ให้เรียนเป็นอะไรพี่ลักษณ์ให้เรียนเป็น Combo Plus Combo Plus คุณจะได้คอร์สเรียนออนไลน์เติมความรู้ไปก่อน แล้วค่อยเรียนสอนสด one day อีกหนึ่งรอบ คุณจะได้ role การสัมภาษณ์ไป final ได้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือสำหรับใครที่กำลังจะ final กังวลหรือรอบสุดท้ายแล้วมาเติมตัวเองหน่อยนึง ส่วนใครที่บอกว่าโอ้ยังเหลืออีกหลายรอบพี่ลักษณ์รอมีทำเคสด้วย แล้วเดี๋ยวจะต้องไป final แล้วเดี๋ยวต้องไปโครงการอื่นอีก พี่ลักษณ์แนะนำว่าถ้าเป็นอย่างนั้นไปหลายโครงการเรียน 7 day ไปได้เลย เพราะว่าท้ายที่สุดเวลาเราปักหมุดโครงการ management trainee เรามีหน้าที่เลือกโอกาสมันมีหลายบานนะประตูมีหลายบาน หน้าที่ของเราคือไปชนะเลิศให้ได้หลายโครงการ แล้วนั่งเลือกว่าฉันจริตเหมาะกับตรงไหนแล้วจะเลือกที่ไหนดี เพราะโอกาสจะเลือกคนที่พร้อม MT แต่ละโครงการคัดต่างกันแต่ว่าต่างนี่คือระยะเวลานะ MT ที่คัดด้วยเวลาเพียงแค่ 1 เดือน1 period หรือไปแค่ 1 ครั้ง การเข้า MT กลุ่มเหล่านี้ก็จะคัดง่ายขึ้นถือว่า ในขณะที่โครงการกลุ่มพวก 50K 70K คัดกัน 3 เดือนการคัดก็ยากขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรคู่แข่งถือว่ามันยากเพราะคู่แข่งและกระบวนการคัดมีการทำเคสเดี่ยวด้วยทำให้จะบอกว่าใดๆ ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปเจออะไรไอ้ความยากที่คิดว่ายากมันจะไม่ยากไงเพราะเรารู้แล้วถือว่าพอเรารู้มันจะกลายเป็นเรื่องง่าย ยิ่งรู้บอกการฝึกฝนตอนไปอยู่หน้างานเราจะสนุกกับการ process ในแต่ละ process นั้นเพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครจะเตรียมตัวเข้าโครงการ Management Trainee All In ให้เรียน 7 Day ส่วนใครที่จบไม่ตรงสาย อยากฝึกจาก toe to top ที่รักจากไอการฝึกทำข้อสอบและการวิเคราะห์เคสเยอะๆก็ให้เรียน 10 Day แทน ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าตอนนี้มันมี Special Price อยู่ ปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ปรึกษาทั่วไทยได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ